กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Maple อีกแล้วสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาแนะนำนะครับระบบทำสวนแล้วเก่งขึ้นมีอยู่จริงนะคุณผู้ชมวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูเลยแล้วกันนะครับมันเก่งขึ้นยังไงเอาจริงๆนะมันเก่งขึ้นนะคุณผู้ชมสำหรับการทำสวนนะครับสวนเห็ดรูปปั้นเห็ดเนี่ยมันเชื่อมกันหมดเลยนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันเก่งขึ้นยังไงคือเราทำสวนนะครับพยายามลุ้นของที่มันจะดีที่สุดของเราอะไรประมาณนั้นนะฮะซึ่งเราก็ลุ้นให้มันออกเนี่ยแปลงใหญ่ๆนะครับจะได้ปริมาณเก็บเกี่ยวที่มากขึ้นเนาะอะไรแบบนี้นะฮะจะได้เจ้าเหรียญตัวนี้ด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเมื่อเราอัพไปจนถึงเลเวลแล้วได้เป็นเห็ดเจ้าตัวนี้มานะครับสามารถที่จะเอามาอัพบ้านพวกนี้ด้วยไม่ใช่ว่าอัพแล้วมันจะได้อะไรนะคุณผู้ชมมันจะได้เป็นปริมาณเก็บเกี่ยวนะครับที่เราจะเก็บเกี่ยวได้มากขึ้นหรือว่าเราจะได้นะครับในส่วนของโบนัสโจมตีอะไรแบบนี้เนี่ยที่มันเพิ่มโจมตีเพิ่มป้องกันนะฮะเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์นะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยมันเพิ่มความเก่งจริงๆเนาะทุกอย่างนะครับเพิ่มความเก่งหมดเลยดังนั้นเนี่ยก็อย่าเมินมันละกันนะครับวันนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมเนี่ยมาดูเลยละกันนะครับกลัวโดนปล้นเดี๋ยวเราทำการเร่งทรัพยากรในการเก็บไปเลยละกันเนาะ เร่งไปให้หมดนะครับมันจะใกล้แล้วแหละคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวก่อนที่จะโดนปล้นนะฮะเก็บไปให้หมดเลยเราจะไปทำให้ดูอีกส่วนหนึ่งด้วย ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะคุณผู้ชมสำหรับการเก็บทรัพยากรของเราครั้งนี้นะฮะคุณผู้ชม รับมาเลยนะครับรับมาเลยเราก็จะได้แต้มพวกนี้ด้วยเนาะเมื่อเราปลูกผักเสร็จอะไรแบบเนี้ยได้รับแต้มมาคอยอัพเลเวลตรงนี้นะครับมันจะได้ในส่วนเห็ดเนาะถ้าอัพตามเนี่ยเลเวล16ได้16แห่งนะฮะแบบก่อสร้างเห็ดตัวนี้นั่นเองนี่เป็นไงคุณผู้ชมแล้วมันจะเก่งจากส่วนไหนอีกนะครับนอกจากส่วนนี้ก็ยังมีอีกส่วนหนึ่งนะที่เก่งเหมือนกันนะคุณผู้ชมมันจะคือส่วนไหนล่ะก็ไปดูนะครับมันจะคือส่วนไหนคือส่วนนี้นั่นเองนะครับสำหรับส่วนนี้เนี่ยมันจะเป็นการรีหานะครับค่า status option ต่างๆที่มันตรงกับสายเราเนาะซึ่งถ้าเราเล่นเป็น สาย damage โจมตีธรรมดาแบบ combo เนี่ยก็หาที่มันเป็น damage combo อะไรแบบนี้เพื่อมาเพิ่ม boost damage อะไรก็ได้หรือว่าเราจะไปเน้นทางสายบอสก็หา damage ต่อบอสอะไรประมาณนี้หรือว่าเราเน้นในสาย damage โบนัส combo critical อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะมาหาโบนัส critical damage อะไรแบบนี้ได้ damage โจมตีอะไรแบบนี้มันมีเยอะมากนะคุณผู้ชมดังนั้นเนี่ยเราจะมาทำให้ดูนะฮะถ้าเราไปถึงเลเวล4แล้วจะมีอัตราการที่จะออกระดับ S นะฮะทั้งหมด 5% ก็มาลุ้นกันเลยละกันคือแบบว่าถ้ามันไปถึงแล้วอ่ะมันก็มีโอกาสที่ผมเนี่ยจะต้องกดทีละครั้งแล้วก็หา S แค่อันเดียวเนาะแต่ถ้ามันมา S ให้เราเลยเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากดังนั้นเราก็จะลุ้น A ตรงนี้ไปก่อนละกันเนาะ ดีหมดเลยคุณผู้ชม เรากดเน้นๆแน่นๆเลยนะฮะ C โห 5% ดูแล้วถ้าจะยากนะคุณผู้ชม โอ้ย C หมดเลยเราออกก่อนนะฮะกดไปหลายทีอะ C หมดเลย A ไม่มาเลยอะ B C D นะครับมีลด damage ด้วยมี damage สหายด้วยมี damage ป้องกันด้วยเนาะ เอ๊ะ A มันหายไปไหนหมดอะปกติ A มันจะต้องออกไม่ใช่หรอตั้ง 10% นะฮะไม่ออกเลยมาไปแล้วแน่ๆ ออกไหมเนี่ย ไม่ออกนะครับ A ออกมาแต่ว่าไม่ตรงสายก็ไม่เอานะครับคุณผู้ชม เฮ้ยทำไมมันดูออกยาก ไม่ออกไม่ออกนะครับ เนี่ยมันค่อนข้างยากเพราะว่าค่า status มันดีนะคุณผู้ชม แต่ 10% มันจะยากไปไหมชีวิตทั้งหมดอีกละทำไมมันเป็นแบบนี้หมดเลยคุณผู้ชม ไม่เอานะครับไม่เอาเราไม่เอา ได้ A มาป้องกันอีกแล้วอะทำไมไม่มาสายโจมตีเลยคุณผู้ชม โอ้ยคลิกรัวมากนะครับคลิกหมดไวมาก damage สะท้อนโอ้โหไม่ตรงสายเลยเหมือนมันล็อกมันรู้สายแล้วเนี่ย damage combo ก็พอได้ใช้อยู่นะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้น2อันสุดท้ายนะครับ C ออกนะ A ออกตั้ง critical มานะครับ เอ๊ะเดี๋ยวมันจะเลื่อนแล้วคุณผู้ชม ก็ต้องยอมแหละเผื่อ S จะมานะครับ S ไม่มาว่ะคุณผู้ชมได้ A เป็นป้องกันอีกแล้ว อีกทีได้ไหมอีกทีหนึ่งนะครับเราก็มาลุ้นกันถ้ามันไม่ออกเนี่ยเราก็คงจะต้อง ยอมไปก่อนนะครับระดับ S เนาะ วิไม่ออกนะครับ damage combo เพิ่ม 30% อีกทีหนึ่ง A นะครับ double จับบอสโอ้สวยเลยคุณผู้ชมนี่แหละประมาณนี้นะฮะที่เราจะต้องการเลยคุณผู้ชมต่อไปเนี่ยก็ไม่เหลืออะไรแล้วนะครับเหลือการเก็บอันเนี้ยเหมือนเดิมแล้วก็ให้มันได้สัก 4-5 หมื่นนะครับค่อยมาเริ่มทำใหม่นะคุณผู้ชมเอาสัก 4-5 หมื่นนะครับค่อยมาเริ่มทำใหม่เนาะเพราะว่าอัตราการที่จะออกขั้นเนี้ยแค่ 5% เท่านั้นดังนั้นเนี่ยอย่างน้อยก็ต้องมีสัก 50,000นะครับถ้าจะ re option ใหม่แค่นี้เนี่ยก็ถือว่าสวยแล้วแต่ว่ามันมาน้อยยังไงก็ไม่รู้อ่ะ 66% นะครับ 75% 76% 67% โอ้ยมาเยอะๆกว่านี้ก็ไม่ได้นะครับมาแบบนี้เลย damage ต่อบอสผมเยอะมากเลยคุณผู้ชมเราก็น่าจะเป็นสายตีบอสนะครับอ่ะเราเจอบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณผู้ชมดู damage ที่ผมจะทำได้โอ้โหดูเด้งเป็นเทพนะครับเป็นไงแรงไหมแรงมากนะคุณผู้ชมพอติด cri แล้วเนี่ยแรงมากเลยแล้วก็แบบ damage ธรรมดาก็แรงนะครับบอสเนี่ยนิ่มๆเลยคุณผู้ชมผมเองก็นิ่มเหมือนกันนะเพราะว่าไม่ได้อัพป้องกันมาเลยเฮ้ยเป็นไง เนี่ยมันสามารถที่จะเพิ่มความเก่งได้นะครับอย่ามองข้ามมันเนาะมันบอกได้หลายส่วนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนเห็ดเรานะครับที่อัพค่าต่างๆหรือว่าอัพเลเวลพวกนี้เนี่ยก็ได้ทั้งโจมตีนะครับทั้งหมดแล้วก็ป้องกันด้วยส่วนเราได้ทรัพยากรแบบนี้มาแล้วนะครับก็สามารถที่จะมารีหาออฟที่ตัวเองต้องการจะใช้พวกสาย damage หรือว่าจะเป็นสายป้องกันอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันเนาะสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะไม่มีอะไรแล้วจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเนาะสวัสดีครับ